น้ำหอมครูนะคะมีสิ่งหนึ่งที่ครูจะบอกพวกคุณคุณอย่าพูดว่าถูกก้าจะไม่มันถึงขายถูกได้เอาของไม่ดีแน่เลยอย่าพูดนะคะตีปากตัวเองถ้าใครบอกว่าน้ำหอมถูกแสดง,งว่าไม่ใช่ของดีตีปากตัวเองค่ะเพราะตัวตัว,ตวน้ำมันหรือตัวออยนะคะอารมาออยของเราอะคะ่ะทำมาจากพืชแท้ๆนะคะทุกคนทำมาสกัดมาจากพืชแท้ๆสกัดเย็นนะคะเพื่อไม่ให้มีสารเคมีเลยเพื่อให้เด็กๆได้ใช้ได้นะคะ เพื่อให้ทุกเพศทุกวัยคนสูงวัยคนแก่ใช้ได้หมดเลยไม่แพ้อย่างเงี้ยค่ะแล้วเสร็จแล้วค่ะไม่ต้องพูดคําว่าแพงเพราะไม่มีคําว่าแพงแน่นอนแล้วเสร็จแล้วนะคะทุกคนถ้าทุกคนซื้อไปสมมุติคุณเริ่มที่หนึ่งขวดฟังดีๆนะวิธีการที่จะรู้ว่าซื้อทําไหมใช้น้ำหอมฉันก็ดีอยู่แล้วใช่ไหมครูจะมีวิธีให้คุณพิสูจน์เล่นๆอันนี้เราทําเล่นๆห้ามห้ามทำจริงจังนะทําเล่นๆน,นะฟังครูได้ทาเล่นๆ เมื่อคุณได้น้าหอมไปทุกคนเลยนะคะอันนี้ให้ทาเล่นๆนะคะถ้าสมมุติคุณได้ไปแล้วให้คุณแตะที่ชิปปะจรตรงไหนก็ได้ค่ะที่หนึ่งนะคะฟังให้ดีนะแตะไปเลยที่ชิปชป,ปะจรแล้วกําขวดไว้นะคะแล้วให้คุณนะคะถ้าสมมุติคุณไม่ได้ับนับถือศาสนาพุทธ ถ้าใครนับถือศาสนาพุทธนะคะนอกจากคําว่าพุทธังนามาเงินทมังนามาทองสังฆังนามาของเอหิมะมาแล้วนะคะสําหรับคนที่ไม่ได้นับถือศาสนาพุทธให้หลับตาแล้วเรียกเงินเรียกทองเรียกของเรียกทรัพย์เข้าใจนะคะเรียกเงินเรียกทองเรียกของเรียกทรัพย์เห็นภาพอ่ะทีนี้เรามาดูกันค่ะคุณซื้อน้าหอมไปขวดเท่าไหร่ก็ช่างในขวดที่คุณซื้อฟังนะคะอันนี้เรามาเล่นกันนะนี่น้ําหอมยังไม่ออกนะมาบอกวิธีก่อนแล้วนะคะเพราะัวยอะ ใช้กับม้าทาพิสูจน์ดีไหมนะคะคุณทำมาแล้วค่ะคุณลองมาเกือบทุกคนแล้วนะคะแต่เก็บไว้ก่อนนิดนึงดีกว่าเสร็จแล้วทุกคนฟังนะคะน้ำหอมนี้จะใช้ได้ค่อนข้างนานนะคะบางคนใช้หนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนแล้วแต่เลยนะคะแล้วแต่คนชอบกินฉุนกินไม่ฉุนใส่นิดเดียวใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะฟังนะสมมุติว่าคุณซื้อสมมตุติคุณซื้อมาขวดละพันสมมุตินะคะให้คุณจับตาตั้งแต่คุณได้วันแรก น้ำหอมยังไม่หมดขวดคุณจะได้เงินมาทางทางไหนไม่รู้ค่ะได้เตือนราคาน้าหอมแน่นอนอันนี้ครูพูดเล่นๆแล้วครูก็ให้พวกคุณทําเล่นๆโอเคไหมคะครูพูดเล่นๆแล้วครูก็ให้พวกคุณทําเล่นๆสมมุติน้ําหอมราคาขวดละหนึ่งพันครูสมมุติเพราะครูไม่อยากบอกราคาพวกคุณนะคะสมมุติน้ำหอมขวดนี้ราคาขวดละหนึ่งพันวิธีการที่คุณจะรู้ว่ามันจริงหรอครูหนูไม่่อยมีความเชื่อเรื่องพวกนี้หรอกหนูจะไม่มีความเชื่อเรื่องมูเรื่องแมวอะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็เลยให้มาทําอะไรเล่นๆอักรีดกันใหญ่เลยนะอันนี้คือฟังนะฮะนี่คือการท้าพิสูจน์ของน้าหอมชนิดนี้นะคะแต่ไม่บอกดีกว่าว่าทาไมครูถึงกร้าให้พวกคุณมาเล่นกับครูนะคะแล้วกอยากได้เลนแล้วสิอยากได้ของแล้วคุณฟังดีๆแล้วคุณไม่ต้องกวนะว่าไม่มันจะออกมากรักแกรกคุณค้าแค่กล่องก็มูลค่าหลักพันแล้วค่ะครูบอกคุณเลยแค่คุณเห็นกล่องนะคุณก็จ้อําำลายไหลแล้วค่ะอันนี้ครูพูดเรื่องจริงนะไม่ได้พูดเล่นเลย กล่องนี้คือส่งออกนอกได้เลยกล่องนี่ไปวางที่ห้างที่ต่างประเทศไม่อายใครนะคะทุกคนฟังนะะสมมุติว่าคุณซื้อไปขวดละหนึ่งพันเรามาเล่นเกมกันเออเดี๋ยวเขาจะได้ว่าแน่ไม่แน่นะแน่ไม่แน่คุณซื้อไปขวดเราเท่าไหร่ก็ตามฟังนะฮะให้คุณทําแบบที่ครูบอกอะค่ะทุกวันถ้าเป็นถ้าเป็นคนนับถือศาสนาพุทธ พุทธังนำมาเงินทำมังนำมาทองสังคังนำมาของเอหิมะมะง่ายแมทุกคนบทนี้ง่ายมากค่ะท่องสามครั้งใช้จิตนิ่งๆท่องเลยนะคะแต่ถ้าไม่ใช่ศาสนาพุทธนะคะเงินไหลมาทองไหลมาของไหลมาเงินทองไหลมาเทมาอะไรก็ว่ากันไปถ้าใครไม่ได้นับถือพุทธเพราะว่าเสร็จแล้วทุกคนให้ทุกคนร่ามสนุกนะแล้วมาจาักตาดูค่ะ คุณซื้อน้าหอมขวดละเท่าไรคุณจะได้เงินคืนมากกว่านั้นแน่นอนกระดิ่งอยู่ไหนปิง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 ,ปงอ่าไม่มีกระดิ่งนะคะเพราะว่านี่คือเกมค่ะนี่คือเกมถ้าเราไปบอกเขาว่า oo, อุ้ยโฆษณาเกินจริงนะซื้อไปแล้วเราจะได้ค่าน้ำหอมคืนมันโฆษณาเกินจริงเกินไปทุกคนฟังนะคะคุณอย่าบอกว่าแพงเพราะคุณจะได้ค่าน้ำหอมขวดนั้นคืนนะคะแล้วไม่ต้องห่วงค่ะขนาดขวดนั้นยังได้คืนเลย แล้วทุกขวดที่คุณลงทุนไปคุณไม่ต้องห่วงค่ะเขาจะมีมนของเขาเขาจะมีเรื่องราวของเขาทุกขวดนะคะไม่มีแพงค่ะรับรองคุณเห็นแล้วคุณจะไม่มีใครว่าแพงเลยเอาจากจิตเลยนะไม่ได้เอาจากแบบว่าเฮ้ยห้ามพูดอย่างนี้ไม่ใช่นะคะทุกคนจิตคุณจะบอกเองเลยว่าไม่แพงนะคะเพราะคุณไม่ขายแพงจริงๆพอได้มาแล้วคุณไปเสิร์ชหาเลยค่ะนะคะว่าน้ำหอมหัวน้ำหอมที่คุณนําเข้าแล้วน้ำหอมที่คุณทาเท่านี้ก็ฟินแล้ว